สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ยายจะพามาแกงส้ม หัวไชเท้า กวางคังตุ้ง และยายก็มีถั่วพูที่เหลืออยู่ นิดหน่อย ยายก็เอามาผสมด้วยนะเพื่อนๆ กับปลากระป๋องพริกแกง น้ำส้มมะขามนะนะเกลือน้ำปลาน้ำ น้ำมะขาม ตามสไตล์ของยายนะทุกคน มาดูยายแกงกัน น้ำแกงก็เดือดแล้วนะทุกคน ยายก็จะใส่ผักลงไปก่อน ผักอันนี้มันสุกยากใส่ก่อน หลังจากที่เอาหัวไชเท้าใส่แล้วนะเพื่อนๆ ยายก็จะใส่ผักกวางตุ้งตามไปกับ ผักผักกวางตุ้งกับถั่วพูนะเพื่อนๆ ถั่วพูที่ ยายเหลือไว้ในตู้เย็นสี่ห้าฝักนะยายก็มาผสมใส่ด้วยเพื่อนๆ อย่าไปทิ้งมันเสียดาย อะไรเก็บมาใส่ได้เก็บมาใส่เลยเพื่อนๆ มันไม่เสียรสชาติไม่อะไรก็ใส่ลงไปเลย ดัดแปลงมันไป โอ้หม้อเล็กไปเปล่าวะ ไม่น่าเล็กเนาะเดี๋ยวผักยุบมันก็จะยุบ ยายก็จะใส่เกลือลงไปนะเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยเผื่อไว้เผื่อเผื่อในพริกแกงมันมีเค็มเราก็จะได้ไม่ต้องเค็มจัดเนาะ ใส่ต้องระวังไม่งั้นก็คนที่ไม่เคยชินก็ใส่ใส่พริกแกงลงไปก่อนแล้วค่อยใส่เกลือนะเพื่อนๆ ใส่ไปแล้วก็ตีพริกแตงพริกแกงให้แตกนะเพื่อนๆนะ ถ้าใครเอ่อไม่ถนัดอย่างนี้ก็ตีพริกแกงให้แตกจากในถ้วยเลยก็ได้นะเพื่อนๆ อืมจะได้ไม่ต้องมาระวังว่าเอ๊ะพริกแกงพริกแกงฉันจะแตกหมดไหมนะ แต่สำหรับยายไม่ต้องกลัวแตกหมดเพราะว่าเดี๋ยวพอแกงมันร้อนอ่ะพริกแกงมันก็จะละลายเอง แล้วยายก็จะใส่ปลากระป๋องลงไปเลยนะเพื่อนๆ ต้องต้องเลี้ยงไฟไว้ เปิดไฟแรงไม่ได้เพราะว่า หม้อมันเล็กไป เห็นไหม เมื่อกี้เหมือนเต็มนะดูดิ น้ำน้ำเจิ่งและกลายเป็นผักน้อยไปแล้ว ยายก็จะเช็คความเค็มว่ามันเค็มแค่ไหน เค็มพอใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวใส่น้ำมะขามลงไปก่อน ใส่น้ำปลาลงไป เพื่อให้กลิ่นหอม ใส่ชูรสลงไปเพื่อให้อร่อย เมื่อวานยายเอาครกเล็กมาตำถั่ว ใส่ผัดเส้นหมี่นะ <laughs> หักเลย อร่อยเวอร์วังแล้วเพื่อนๆ แกงส้มของยายก็อร่อยแล้วเพื่อนๆไม่มีอะไรมากเลย อร่อยเวอร์วัง ถ้าใครจะใส่ปลาสด ปลาช่อนปลา ปลานิลปลาอะไรก็แล้วแต่ปลาทูส่งปลาทูสดใส่ได้เลยนะเพื่อนๆถ้ามี แต่ยายไม่ใส่เพราะยายไม่มี แต่ก็อร่อยนะเพื่อนๆ ยายจะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะเพื่อนๆน้ำปลาร้า อร่อยเวอร์วัง สมัยก่อนนะสมัยนี้เขาก็คงใส่กันนั่นแหละบ้านนอกยายอ่ะ ตอนยายที่ยายยังอยู่กับยายอยู่กับแม่นะ ปลาร้าของเราจะมีเองแกงส้มใส่ปลาร้าทุกครั้งต้องหล่นปลาร้าใส่ อร่อยเวอร์วัง แต่แต่คนที่ไม่เคยกินปลาร้าเขาก็จะบอกว่าใส่ไปได้ยังไงแต่ลองใส่ดูนะเพื่อนๆอร่อยอย่าบอกใครเลยแกงส้มใส่ปลาร้า แกกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะใส่เปรี้ยวอีกหน่อยไหม ใส่เปรี้ยวอีกหน่อยแล้วกัน ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลนะเพื่อนๆแต่ยายว่าอร่อยแล้วมันลงตัวแล้วยายไม่ใส่แล้วนะน้ำตาล พร้อมตักเสิร์ฟแล้วเพื่อนๆ พร้อมตักเสิร์ฟแล้วจ้า